เวลาบ่ายสามโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ร้อยตำรวจเอกเอกลักษณ์กองส่งรองสารวัตรสอบสวนโรงพักวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนกับรถบรรทุกหกล้อทำให้มีผู้บาดเจ็บรวมสามรายจึงพร้อมได้กู้ภัยวังโป่งรวมใจไปที่เกิดเหตุบริเวณหน้าวัดใหม่สามัคคีธรรมช่วงหลักกิโลเมตรที่สามถนนสายวังโป่งซับเปิบบ้านเนินมะค่าหมู่ที่หกตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์พบรถยนต์กระบะยี่ห้อ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีขาวทะเบียนหนึ่งทผู้เท่าพอพานเจ็ดห้าห้าเจ็ดกรุงเทพมหานครซึ่งดัดแปลงใส่หลังคาตู้ทึบเป็นรถส่งของสภาพด้านหน้าและฝั่งคนขับพังเสียหายยับเยินมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายทราบชื่อต่อมาคือนายภูเบศมีเปี่ยมอายุ ยี่สิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลวังหลุมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเป็นผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและนายชัยชนะวันอินอายุ ยี่สิบสาม ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าแปดหนึ่งทับสาม หมู่เก้า ตำบลทับเคราะห์อำเภอทับเคราะห์จังหวัดพิจิตรได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยรู้สึกตัวดีนำตัวทั้งสองส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลวังโป่งก่อนที่จะส่งต่อนายภูเบศคนขับไปยังโรงพยาบาลพิจิตรและห่างกันเล็กน้อยพบรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวทะเบียน แปดหนึ่ง เก้าสามหนึ่งสี่ เพชรบูรณ์สภาพพลิกตะแคงมีเมล็ดข้าวโพดหล่นกระจายเกลื่อนพื้นถนนโดยมีนายมนตรีเขียวหลงอายุ สามสิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลดอนแตง อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ข้างซ้ายรู้สึกตัวดีจึงปฐมพยาบาลและนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลวังโป่งตามลำดับจากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่านายมนตรีเขียวหลงอายุ สามสิบห้า ปีนั้นได้ขับรถบรรทุกหกล้อใส่ข้าวโพดน้ำหนักประมาณ สี่ ตันที่บ้านวังไทรทองตำบลซับเปิบเพื่อนำไปส่งในตัวอำเภอวังโป่งขณะที่ขับขี่มาตามถนนสายวังโป่งซับเปิบถึงบริเวณหน้าวัดใหม่สามัคคีธรรมซึ่งถนนเป็นช่วงทางโค้งมีรถยนต์กระบะบรรทุกสิ่งของจำพวกข้าวของเครื่องใช้ เช่นแฟบสบู่ยาสีฟันน้ำยาซักผ้ายาสระผม มีนายภูเบศมีเปี่ยมอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นผู้ขับขี่มาด้วยความเร็วคาดว่าไม่ชินกับเส้นทางทำให้เสียหลักแหกโค้งพุ่งชนเข้าด้านข้างรถหกล้ออย่างจังจนพลิกคว่ำเมล็ดข้าวโพดกระจายเกลื่อนพื้นถนนส่วนรถกระบะได้รับความเสียหายยับเยินขณะเดียวกันชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงอุบัติเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆว่าบริเวณทางโค้งดังกล่าวนั้นมักเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งเนื่องจากไม่มีป้ายเตือนทางโค้งหรือให้ชะลอความเร็วจึงอยากวอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยนำป้ายมาติดตั้งในบริเวณดังกล่าวเพื่อเป็นการช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุด้วย